สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ผมนะไซมอนนะครับจากช่อง Evan Channel ครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับการวางฐานของเกม Palworld นะครับผมว่า วางตรงไหนถึงจะดีนะครับเมื่อเริ่มสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะผม ไป เริ่มแรกเลยเราเดี๋ยวผมขออนุญาต ทุกคนนะครับ เดินทางไปจุดเริ่มต้นก่อนนะผมมาลูก ปึ๊บเปิดประตู โอเค นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราเริ่มต้นนะผมเป็น นี่นะครับจุดที่เราแบบเพิ่งเกิดมาแล้วข้างบนนี้นะครับจากถ้ำมาเลย ตรงนี้ก็เหมาะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ควรที่จะตั้งนะครับผมมันยังไม่คุ้มกับการตั้งฐานนะ ตรงนี้ก็มีต้นไม้นะครับแต่ว่า ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ตั้งฐานนะเพราะว่ามัน มีแค่ต้นไม้ครับผม นี่นะ ต้นไม้กับหิน โอเค มาลูกพ่อ เห็นนะ นี่นะครับ จุดที่ผมอ้าว <laughs> ใจเย็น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  เก็บโปเกมอนกัน ลูกพ่อ เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะครับจุดที่ผมแนะนำนะเป็นจุดตรงนี้นะผม ตรงนี้เป็นจุดที่เป็น แร่เหล็กนะครับผม ทำการสปอนเกิดตลอดเวลานะครับเกิดเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวนะ ผมจักลำไยละขอหน่อย มา หิวกินข้าว ข้าวกินลูกดอก นี่ <laughs> มาลูกมา นี่นะครับเป็นจุดที่แร่เหล็กเกิดนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เหมาะนะครับแล้วพื้นที่เนี่ยกว้างมากเลยนะผม มีต้นไม้นะครับต้นไม้สปอนเกิดตลอดเวลานะครับตั้งตรงนี้ครับผมตั้งตรงนี้เลยฐาน อ่ะโอเค จุดต่อไปเลยคือกลับมาก่อนลูกปึ๊บ เห็นนะ มา น้องกวาง จุดต่อไปที่คุ้มที่สุดนะครับเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดีกว่าเสพบรรยากาศด้วย เก็บ นี่นะครับตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามี เบอร์รี่นะเยอะมากนี่นะครับเป็นแร่นะครับแร่เกิด spawn ตลอดเวลานะผม แร่นี่นะครับสำคัญนะครับช่วงต้นเกมนะไว้สำหรับ การ craft นะครับผม craft พวกโปเกบอลสี นี่นะผมจะทำให้ดูนะ โปเกบอลสี เขียวนะผม ปึ๊บ นี่นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ย แมมมอส <laughs> นี่ โอเค ตรงนี้ก็เหมาะนะครับแต่ว่าผมไม่นำนะเพราะว่ามันมีบอสนะครับเดินเพ่นพ่านอยู่นะผม เดี๋ยวบอสจะทำการ สกรรมเรานะครับเละนะครับต้นเกมเราสู้มันไม่ไหวหรอก มาลูก จุดต่อไปเลย อ่ะผมนำตรงที่ผมตั้งก่อนนะผม ตรงนี้นะครับเป็น ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะผมเพราะว่า นี่นะครับมันเป็น ทางแคบนะผมแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากนี่ ต้นไม้เยอะมากครับแล้ว มันเป็นทางเชื่อมต่อกับ ลานกว้างนะครับตรงนี้นะครับมี monster ให้จับเยอะมากนะผมเป็นจุดทำฟาร์มของผมเองนะผม ไปลูก นี่นะครับ ไปพุ่งไป นี่นะครับตอนคืนนะครับจะมี monster ค่อนข้างเยอะนะครับ ไหน อ่ะ อ้าว ทีเดียวจอดเลย มาลูก โปเกมอนพิษโลกอีก มาลูก มาลูกโอเค จับได้ไหมเนาะ นี่นะครับมีพวก monster นะครับ spawn เกิดนะครับเป็นน้องกระรอกนะ อ่ะ ไป ต่อไปนะไป ที่ที่ผมตั้งอยู่ดีกว่าที่ผม ทำการปลูกบ้านอยู่ดีกว่าครับผมมันเป็นจุด สำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ทำการตั้งฐานกันนะครับ อ่ะคือตรงนี้นะผม เดี๋ยวเราจะทำการ เดินข้ามสะพานไปเลยมาแล้ว <laughs> ข้ามสะพานไปนะผมถูกปะเนี่ย ถูกไหมถูก ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมเจอไข่ ขอเก็บแป๊บนึงนะผม เฮ้ยน้อง น้องบอสเกิดขอหน่อย เดี๋ยวนะผมจะ ทำการโจมตีกันนะผม เอาว้าว มา เพื่อน นี่แน่บอส เอ้ยเกือบตาย มาลูก ยิงเก่ง โอ้ย เรียบร้อยแล้วผม ที่เหลือก็เก็บให้หมด นี่แน่นี่แน่ โหโคตรแรง แรงโคตร เย้ยแมมมอสบอสนะผม มาลูกมา เดี๋ยว ผมจะไม่พลาดนะผมในการสู้กับ ในการนะครับเก็บ monster นะผมมาลองกันดีกว่า <laughs> เราจะดูเขาแบบสู้กันก่อนนะผมจะทำการฉวยโอกาสในการจับมันนะผม นี่เนี่ย ยิงไกลๆเลยเพื่อน มาเพื่อนมาขอร้อง
ไอ้สารเลว ดิโอ
โอ้ จะเข้ามางั้นเหรอ ไม่หนีแต่เข้ามาหาดีโอผู้นี้
ถ้าฉันไม่เข้าไปหาแก ฉันก็อัดแกไม่ได้นะสิ
โอ้ งั้นเข้ามาให้พอใจละกัน
เฮ้ยมีเราเป็นเป้าหมายเหรอเฮ้ยเพื่อนใจเย็น หลบทรีนแป๊บหนึ่ง
ว้า เฮีย
มาเพื่อนขอร้อง ขอร้องขอร้อง
ว้า
ขอร้อง มาเพื่อนมาอยู่กับเราอยู่กับเราโอ้โห
โอ้
มาอยู่กับเรานะเพื่อน มาอยู่กับเราเร็วๆๆ2% 2% มาเพื่อนมาได้โปรด ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวยครับผม สวยต่อไปผมเก็บตัวนี้ก่อน มาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเพื่อน โอ้ยจะตายแล้ว อะไรเพื่อนลุมเซิงมัน ลุมเซิงลุมเซิง เดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวลิงผมเลี่ยงนะ เกาะแตก เซิงเซิงเพื่อน นี่แน่ ได้เนื้อฟรีแล้วผม นี่แน่โอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมานำก่อนเลยนะผม <laughs> จากชีเปลือยนี่แหละ อันนี้นะครับผมเป็นจุดที่ผมนะครับทำการวางฐานนะครับเป็นเริ่มต้นนะ ตรงนี้นะผมรีวิวนะผมเป็นต้นไม้ครับต้นไม้เยอะมากนะผมแล้วก็เป็น นี่นะครับเป็นแบบแร่นะครับแร่โอ้กองกันเป็นกลุ่มเยอะมากนะครับผมได้ทำการจับ monster ที่ ขุดเวล2นะครับมาขุดนะเป็นน้องแมวนะนี่เนี่ยผม น้องแมวเราเอง อ่าฮะตัวนี้มี skill ขุดเวล2ผมก็ให้ดูนะ ตัวละครที่ผมใช้เลยคือตัวนี้นะครับ นี่นะ เป็นบอสนะผมเป็นน้องมี skill ขุดเวล2นะสามารถขุดแร่ปกติได้นะครับแร่ที่เป็น แร่เหล็กนะครับต่อไปก็ไหนนะตัวไหนอะ เดี๋ยวนะผม ปลูกเวล2ทำงานเวล2ตัวใหม่นะเนี่ย นี่นะครับผม อ่ะโอเคน้องแมวกับตรงนี้ครับขุดเวล2นะครับ ไปเฮ้ยรู้สึกว่ากวางเราจะเดี้ยงนะผมรักษากวางแป๊บนึงนะปึ๊บปึ๊บ ไม่ทำอะไรได้บ้างอะ ทำงานเวล2นี่นะ น้องก็ทำได้นี่ อ่ะโอเคผมใส่น้องตัวนี้ไปแทนนะ อ๋อไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยน้องมี skill ขุดเวล2เหมือนกันครับน้อง ช้างบอสช้างเวล35นะผม โอ้ น้องก็ตึงเกิน เดี๋ยวผมเก็บไว้ในเป็นเด็กนะผม เอาไปช่วยงานดีกว่า น้องอันปาก้าอันปาก้าเนี่ยครับอันปาก้าไปด้วย ตัวนี้ไว้ตบบอสได้ตึงอยู่นะผม309 326 อ่าฮะ ไปเราไป ตบบอสกันเลยดีกว่าเอ้ยพูดผิดครับผม <laughs> เราไป นี่นะไปเก็บของก่อน เปิดประตูเพื่อน เอ้ยมันจะหนาวตายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ คือจุดเกิดเรานั้นไกลอยู่นะผมขอนอนก่อนนะ เพราะว่าตอนคืนเกมนี้นะผมถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้านะไม่ได้ ขับกวางไปมันจะหนาวมากเลยนะผมหนาวแล้วก็จะ ลดค่าสติค่า ลดค่าความหิวนะผม นี่นะสั่งน้องก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอ10 อันนะเพื่อน อ่ะ แล้วก็เผาแร่นะผมเผาแร่ทิ้งไว้เลย เรามีนักเผาแร่อยู่นะผม โอ้ยน้องหลับไปไรอ่ะ น้องหิวเหรอข้าวไม่พอเหรอ เอ๊ะ ก็มีข้าวครบนี่ เดี๋ยวนะ ผมขอกินข้าวแป๊บนึง กินเบอร์รี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละครับนี่นะครับเนี่ยคือความหนาวนะผมตอนคืนนะครับผมต้องนอนก่อนนะตอนเช้าค่อยว่ากันนะครับ F sleep ไปเรา ไป เก็บ ของตกดีกว่าครับผม เอากวางตรงไหนไปก็ได้เอากวางไปก่อนกวางน้องวิ่งแบบวิ่งโคตรไวนะผม มาเพื่อน ไปเก็บของกันเลย นี่นะครับน้องมี skill พุ่งนะค่อนข้างไวอยู่นะผมแล้วก็วิ่งก็ไวกว่า monster ทั่วไปนะครับสำหรับต้นเกมนะ อ้าว <laughs> น้องบั๊กให้ตายเถอะ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหม่เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา เราชอบสะสมนะ สะสมโปเกมอนนะเอ้ย <laughs> พูดผิดผมสะสมโปเกเบิล ของตกเราอยู่ข้างหน้านะครับ ไกลไหมอ่ะเพื่อน อ่ะโอเค ปึ๊บ <laughs> เอาแล้วครับผมนะครับไซมอนนะครับก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับไซมอนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไซมอนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
いかがでしたか？次回もぜひ見てください。じゃんけんぽん。